สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank CM นะฮะกับฮีโร่ Oogie นั่นเองนะครับผมอยู่ในคอนเซปต์นะฮะกดคนเดียวนะครับ หรือว่า solo rank นะจ๊ะ ผมไม่รู้จะเล่นตัวอะไร ผมก็เลยไปสุ่มแล้วมันก็ได้ Oogie นะฮะ บนน่าจะฆ่ายากครับ มันเป็น Predator นะ แต่ถ้าเอโรเนียน่าจะได้อยู่
I won't take too long, I promise. Oh my, oh my. I guess I have to.
มาดีว่าจาน
Okay.
เมื่อกี้เดโวเขาหิวอ่ะเขาจะกลับมาฆ่าไง แต่
Too long, I
ก็นั่นแหละฮะตาย
Mind if I borrow
ได้ first blood แต่ไม่เป็นไรก็ได้ kill คืนมาอยู่
This will hurt me more than it will hurt you.
ที่เกมนี้ผมว่าน่าจะเล่นยากหน่อยนะ น่าจะโดนตัดลงตัดเลือดสเปล Sunder อะไรเงี้ย
Take too long, I promise.
ต้องมี BKB อ่ะ แต่ถ้าเกมไวอ่ะอาจจะได้
Okay.
เรื่อยๆเลย
ศัตรูหายไป
Borrow some mana?
ทำไมไอ้ golden นี่ทำไมมันกดยากจังวะมันกดแล้วไม่ติดเหรอวะไอ้สัตว์
I hope this won't
ไอ้ทองทองนี่แม่งเอ้ย
Oh my, oh my.
เป็ด
I hope nobody sees me. Oh, okay. I guess I have to. Scary. Oh, okay.
Our building is pulling aggro, man.
ผมบล็อกไม่ได้วะ จบแล้วจาน
It will hurt you.
ผมบล็อกไม่ได้วะหิวเปล่า
I guess I have to.
ชิบหายแล้ว ผมรีบ skill ไปหน่อยวะ
ทีเดียวเพื่อน โอ้โหสองตัวเลยทีเดียว
This will hurt me more than it will hurt you.
กี้รีบ skill ไปหน่อยฮะเขาชุกหลบมุม
I hope
หลบหลีกแบบดิจิตอล
I guess I have to.
แต่ก็ได้อยู่
If I really have to.
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของผมมาแล้ว
Okay.
อย่างน้อยๆไม่ได้พีดีก็ยังได้เอโรเนีย
That looks scary.
แต่แค่ mana ไม่มีเฉย
Oh my, oh my.
ซาโจกา
This will hurt me more than it will hurt you.
อ่า
If I really have to.
ผมทำเป็น stream boost นะ เพราะว่าเจอเป็นพีเด
Oh, okay.
ผมจะเอาตีเร็วด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
Looks scary. Oh, okay.
อาจจะมี build เป็น carry ก็ได้ ต้องรอดู
Mind if I borrow some mana?
นั่นแหละพี่ชาย สวย ยาวๆไป
Oh, okay.
สวย
Take too long, I promise. Mind if I borrow some mana? I hope nobody sees me. I guess I have to. Oh, okay.
ตัว Oogie มันเป็นตัวอินนะครับ ก็จะ
I won't take too long, I promise.
บางนิดนึง
If I really have to. Ah, Toga! Oh, okay.
เฮ้ยทำไมมันไม่เกิดวะ
If I really have to.
Our building is pulling aggro, man.
อะไรวะน่ะ
That was surprising.
What the fuck damn
I thought you were tough. Mind if I borrow some mana?
ระวัง
Oh, okay. I won't take too long, I promise.
ชิบหายแล้วจาน
I guess I have to. If I really have to.
Dragon Click
That looks scary.
ไม่อันตีมันวะ ไป ยาวๆไป Dragon Kick มันติ๊กไม่ได้เหมือนใน Dota เนาะติ๊กดูมัน Dota ได้ว่าเขามี skill ของอะไรอยู่ก็จะดีมากเลย ทำไมเราไม่ ulti วะไปอะไรวะน่ะ
I won't take too long, I promise.
เฮ้ย เก่งจริง ๆ เลยครับ
อันติได้อันติไปแล้วครับผม
That looks scary.
ผมไม่ไหววะ ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่ได้อยู่ เกมแรก
Oh, okay.
ผมทำริมานาครับ
I hope nobody sees me.
Our building is pulling aggro, man.
สองเลยเหรอวะ
Okay. This will hurt me more than it will hurt you. Looks scary. I hope this won't hurt.
เล่นได้เนี่ยมานาไม่มี
กำลังไปช่วยแล้ว ศัตรูหายไป
If I really have to.
พี่เดย์ไม่มีมานา
Mind if I borrow some mana?
แต่ผมก็ไม่มี
โอ้โหเพื่อน
อันติเหมือนกัน
แม่งมาขนาดนี้ไม่ วับหน่อย
This will hurt me more than it will hurt you.
เลย
I hope nobody sees me.
เกินไป
I hope this won't hurt. That looks scary.
โอเคครับได้แหวนรีมานาละ
Mind if I borrow some mana? I hope nobody sees me. This will hurt me more than it will hurt you.
หวัง ดีกับคลิปทีมเราปะเนี่ย
That looks scary.
เฮ้ยเอาได้เอาได้แพนด้าฆ่ามังกี้ได้
Oh, okay.
I won't take too long, I promise.
แต่พีเดเขาเป็นงานนะเว้ยเขาจุกเก่งนะ
I hope nobody sees me.
เอาเรื่องอยู่นะ พีเดอะ
Oh, okay.
Our building is pulling aggro, man.
I hope nobody sees me.
กด 2เพื่อเข้าคลิป
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
สุดยอดเกิน
I won't take too long, I promise.
โอเค เสื้อกันเวทแล้วกัน
That looks scary.
เดี๋ยวค่อยทำชาแมนฮะ
เชี่ยมันรู้จังวะไปไหนวะ
If I really have to.
อ๋อวาร์ปไปแล้ว
I won't take too long, I promise. If I really have to.
เป็นไง ล่ะใจเชื่อใจเพื่อนนะ
Ooga booga! Okay.
เขาเรียกว่าความเชื่อใจสำคัญ
Four wipeouts in a row.
Oh my, oh my!
ซาโตก้าซาโตก้า
I won't take too long, I promise.
สร้างไปไหนวะนะ เขาคลิปอ่ะ
I hope this won't hurt!
ไอ้ผมก็ไม่กล้าเดินต่อด้วยดิ
Looks scary.
เออว่าจ้า
If I really have to.
ว่าจ้าว่าจ้า
Oh my, oh my!
ชิบหายละรีบ skill ไปหน่อย
This won't hurt!
They're getting
นี่
Mind if I borrow some mana?
มันจะนัวเนียเกินไปละ
Oh, okay.
กลับดีกว่านัวเนียเกิน จริงๆ warp ได้ตั้งแต่แรกไม่ยอม warp กูนอกกู
Nobody sees me.
บางคนก็ขอให้ผมเล่น normal นะครับแต่ว่า
แตกเสย
normal บางทีอ่ะมันหาคิวนานใช่ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะกดเท่าไหร่ หลักๆ normal มันเหมือนเล่นเน้นฟาร์มมากกว่าเน้นบวก ถ้าจะให้ผมไปเล่น normal ดูผมตีดอทไม่น่าจะดีกว่าเลย
If I really have to.
แต่ถ้าเน้นบวกอะไรมากๆหน่อยก็ CM ครับตอบโจทย์สุดแล้ว
Oh, okay. Looks scary. Oh, okay. Ah, this will hurt me more than it will hurt you.
ระวัง กำลังไปช่วยแล้ว
I can't do that yet. Oh no! I used up all the mana! Mind if I borrow some mana?
โอ้เซ็งว่ะ มันไม่เห็นตัวแล้วไงเมื่อ กี้
I hope this won't hurt!
ผมไม่ได้อัพ skill 2มาไว้เผาด้วย
If I really have to. I hope nobody sees me.
สวย
If I really have to. I won't take too long, I promise. This will hurt me more than it will hurt you.
อ๋อ
I hope nobody sees me.
นี่3ตัวเลยเหรอวะ ใช่เรื่องนั้นแน่เดียวเนี่ย
Oh, okay. If I really have to.
โอเคผมกลับบ้าน จะทำเจดว่ะ ลืม item ที่จะออกแล้วโอเค <laughs> มึนๆแล้วช่วงนี้ โอเคครับอธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่งมันจะเป็นการเลือกพื้นที่นะฮะ สร้างความเสียหายทำให้ติด slow นะครับ skill หนึ่งมันทำ damage เรื่อยๆแต่ว่ามันจะใช้ mana เพิ่มขึ้นนะครับ skill 2กดเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่สร้างความเสียหายแบบเผา เป็น damage ต่อเนื่องนะ ใช้ค่า mana สูงสุดของเรานะครับ skill 3มันเป็น skill passive ติดตัวนะเวลาเราโจมตีมันจะสร้างความเสียหายแล้วก็ฟื้นฟู mana ให้เรามันจะ combo กับ skill 1นะครับ ก็เวลาเราใช้ skill 1 skill 3ก็จะลด cooldown นะครับ
Oh, okay.
ulti ก็เปลี่ยนค่าความเสียหายสลับกันนะฮะระหว่าง เวลาเราใช้ mana ก็จะได้เลือดนะครับแต่ถ้าเราโดนตีเราก็จะได้ mana ประมาณนี้นะครับสลับกัน Okay.
Our building is pulling aggro, man.
ง่ายๆเลย
Toga! I won't take too long, I promise. Mind if I borrow some mana?
พีเดยังไม่ Elder ใช่ไหมยังเล่นได้อยู่ แต่ถ้าของเยอะกว่านี้น่าจะค้ายากละ
That looks scary.
มามามา
Oh, okay.
ulti มันก็จะง่ายแหละฮะ mana เป็นเลือดเลือดเป็น mana
I won't take too long, I promise.
โอ้แพนด้าจอเกาะว่ะ ชูเบเกอร์
Okay. I hope this won't hurt. I won't take too long, I promise. I guess I have to. I can't do that yet. I can't do that yet.
วิ่งมานี่วิ่งมาให้ดึงนี่
จะดึงทำไมบวกเลยกลัวอะไรอะ
กลัวซ้อนไงเพื่อน
เออ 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 เอาไม่ตายด้วยเออเอาหิว เอาตายเองอ่ะเรียบร้อยเสียบไม่โดน เออ มัวไปหมด
ขอกำลังเสริมหน่อย
ผมขอตัวไปฟังก่อน
ขอกำลังเสริมหน่อย
รู้สึกว่ามันน่าจะยังไม่ไหว ผมทำ3 สีนะ3 สีฮาคอนนะครับกับฟอสฟิล ถามว่ากิมมอมันดีไหม มันดี
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
แต่ผมว่า เดี๋ยวผมเล่นเป็นสายตีดีกว่า ไม่เน้นเวทละรู้สึกว่ามัน ไม่ไหววะ
Oh, okay.
หรือกิมมอดีวะกิมมอก็ดูดเลือดแรง
If I really have to.
ผมจุกน้ำมันลม กด
Oh, okay.
ฟังหน่อยแล้วกันครับ
Oh my, oh my.
กิมมอแล้วกัน นะ
I hope nobody sees me.
ฝั่งนู้นยังไม่มีใครทำ spell เลย
Hurt you. Okay.
ไหลแบนไหลแบน
Take too long, I promise.
ไม่ใช่ลำแสงดิเฮ้ย
Okay.
จังหวะเมื่อกี้ถ้าเดโวเข้าใจกว่านี้มันเล่นต่อได้ไหมแต่เขาไม่ใจ
That looks scary.
บิงสองตัวฝั่งผมจอเกาะสองตัว
I hope nobody sees me. I won't take too long.
น่าจะได้แหละ
Our building is pulling aggro, man.
I hope this won't hurt. Booga booga. That looks scary.
พี่ก็แม่นเกิน
I hope nobody sees me.
ติดไลท์แบนตาย
Sweet cutback.
Oh my, oh my. Oh no! I used up all the mana!
เข้าเลยแล้วกัน
Our building is pulling aggro, man.
I promise. This will hurt me more than it
Three's a crowd, dude. King the nose. Wipe out.
ต่อไปเลยก่อน ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
That looks scary.
เกมนี้ไม่ต้องเน้นเลือดเยอะนะเน้นเกาะดีกว่ากับเน้นอะไรที่ทำให้เรายืนได้นานๆแต่เลือดไม่ค่อยตอบโจทย์ทำ BKB น่าจะดีกว่าเวทมันเยอะ stun จุกจิกหน่อย กิมอ BKB ก็ได้ครับ ถ้าอยากได้แบบไล่ๆหน่อยออกฟอร์สวูฟก็ดีโซโลฟอร์สฟิลก็ได้ฟอร์สฟิลก็ได้เกาะฟอร์สวูฟก็ได้เลือด
If I really have to.
แถวฟอร์สวูฟนี่ได้ตึงด้วย
ซูมซูม
Okay. Mind if I borrow some mana?
ตะกี้แอนโดเขาติด skill ไลท์แบนเราตาย
Oh, that was gnarly.
ซาโดกา
I hope nobody sees me.
Our building is pulling aggro, man.
If I really have to.
สแมท
If I really have to.
ไอ้เกมรีเจเนเกมนั้นนะผมยอมรับจริงๆว่าผมสับไม่ค่อยทันนะรู้สึกว่า damage มันไวเกินไป <laughs> คือกำลังจะง้างมือสับอ่ะหายอีกแล้ว
I hope this
โอ้โห
ไปดิ
เอามาละ
เอาบล่าแต่เกมนี้ปลดอาวุธก็ดีเหมือนกันโอ้โหเยอะว่ะ
โนมานา
I hope nobody sees me.
โอ้โหเกินไปเปล่าพี่ชายพี่เด
ฟ้าไปบนแล้ว
I hope nobody sees
โอ้
ใส่มัน
ดูเกิน
เฮ้ยเฮ้ยดันดันล่างเลยดันล่าง
ดากอนคลิก
I won't take too long, I promise. I can't do that yet.
เอาความล่างออกหน่อยดิ
โอ้โห
Okay. Booga booga! I won't take too long, I promise.
I hope this won't hurt.
อ้าวรอบนี้หนีฉัน
If I
ก็ไม่เป็นไรก็หนีไปเลยตามบาย
เหลือ5 เหี้ย
You want?
ไปดิ
No, don't look at me. Scary.
ไปดิรออะไรไปดิ
If I really have to.
เฮ้ยไม่มีหรอ
Scary. I guess I have to. Do I have to do anything? I won't take too long, I promise.
Hands up you working Thai.
Okay.
Four wipeouts in a row. Sweet cutback. Dude, this is getting the news.
Hands up you working Thai.
What an ass clown.
สเมียด
โอ้โหไอสัตว์
Dude,
ไหวเหลือเกิน
Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
เมื่อกี้กด2ยืนเผาก็ได้คิว ไงล่ะ รอกิมมอน
This will hurt me more than it will hurt you. Oh my, oh my.
ก็จะเกาะแต่มันก็สบายนะสเกลตีแรงนะ
Dude,
ทำไมเขามูลี่กันอีกแล้วอ่ะ
Freddy's destroyed Hellborn Tower.
โอ้เดี๋ยวแล้วอ้วนไง มูลี่ความอ้วนมูลี่น้ำหนักไม่ได้นะช่วงเนี้ย ผมเป็นคนที่กินอะไรแล้วอ้วนลำบากมากเลยพยายามจะเพิ่มน้ำหนักตัวเองตลอดทำไม่ได้วะ
Okay.
เท่าเดิมตลอด
เหี้ย
คุณเห็นเหมือนผมใช่ไหมครับเพราะผมก็เคยเป็นบ่อย กับการเล่นมังกี้แล้วก็โดดข้ามก้อนหิน ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ของบางคนแต่กับบางคนไม่ปกติ จงทำความเข้าใจ
Sees me. I won't take too long, I promise. Oh, okay. If I really have to.
ชิ้นต่อไปฟอสฟิลแล้วกันครับอยากได้เกาะ
Oh, okay. That looks scary. I won't take too long, I promise.
ผมจะฟาร์มเรื่อยๆนะเกมนี้
I won't take too long, I promise.
ตัวนี้น่าจะมีวอร์ด
I hope nobody sees me.
บนเยอะละ3ตัว4ตัวได้
Looks scary.
เหมือนเดโวเขาก็น่าจะทำเหมือนกันนะฮะฟอสฟิลอะ
If I really have to.
แอคมี double
I hope nobody sees me.
ต้องเล่นแล้วแหละ
Oh,
นั่นแหละสวย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
Who's the boss around here?
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
น่าจะ GG ว่ะ
What an ass clown.
เด็กๆไปน้อง
ใจเย็นพี่ชายฟอร์ฟิลก่อน
If I really have to. Mind if I borrow some mana? That looks scary. If I really have
Oogie ถ้า max mana มันเยอะก็ skill หนึ่งได้เรื่อยๆนะแต่ว่า skill หนึ่งมันใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ถือว่าแรงแรงแต่ว่าเปลือง
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
ถ้าไม่มี ulti จะเล่นยากหน่อยเพราะว่าเราต้อง ตีเอา
That looks scary.
ใช้ skill 3แต่ถ้ามี ulti ก็คือนั่นแหละอย่างที่ผมอธิบายไปช่วงต้นก็คือสับเปลี่ยนค่าความเสียหายเป็นเลือด
I hope nobody sees me.
เอ้ยไม่ใช่ mana เป็นเลือดเลือดเป็น mana สลับกัน ก็คือโดนตีก็ได้ mana ใช้ mana ก็ได้เลือดคืนมา ประมาณนี้
That looks scary.
อะไรวะนะ
Oh, okay. That looks scary. I hope this won't hurt.
Leaving them in the surf.
ก็ได้นะจ๊ะมา
We're totally frothing, dude. What an ass clown. Ripping it big time, brah.
ก็ได้ นะจ๊ะ
What an ass clown.
โอเคครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับ บายจ้า